เอ่อรุ่งค่ะ
อ๋อครับผมครับครับ
นี่คือเอ่อ ท่านเลขากรม
ครับ
นะคะ
ครับผม
ก็เมื่อกี้ที่ผมสอบถามเพิ่มเติมไปนะครับว่าเอ่อเอ่อจดหมายของทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ใช่ไหมฮะที่ยื่นไปนะครับขอ
ฮะฮะฮะ ครับ
ให้เรือนจำพิจารณาที่จะให้ อาจารย์กับนักศึกษาได้พบกันเพื่อให้คำปรึกษาเนี่ยนะครับผมเลย
ครับ ครับครับ
มาสอบถามเพิ่มเติมนี่แหละว่าไปถึงไหนแล้วเรื่องถึงไหนแล้วเพราะว่า
เมื่อกี้อาจารย์ส่งให้ผมเรียบร้อยแล้วครับแล้วเดี๋ยวผมจะเนี่ยเมื่อกี้ส่งผมส่งไปให้หัวหน้าสารบัญแล้วเดี๋ยวให้เขาค้นในระบบนะครับว่าว่าหนังสือเนี่ยถูกส่งไปที่
ครับ ครับ
ส่วน กองงานไหนแล้วได้นำเสนออย่างหรือว่าหรือว่าผู้บัญชามีคำสั่งว่าให้ชะลอไว้ก่อนนะครับเนื่องจากด้วยเหตุว่าโควิดนะครับอันนี้มัน คือเรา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 มีมาตรการก็คือคนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้า ในเรื่องของทุกกรณีเนี่ยมันเยี่ยมมันก็เลยกลายเป็นเยี่ยมผ่านกล้องไปใช่ไหมครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเราป้องกันมาตรการเรื่องของโควิดก็เลยก็เลยก็เลยนี่ไปก่อนแต่ว่าหนังสือฉบับนี้เดี๋ยวผมจะไปติดตามให้ครับแล้วเดี๋ยวผมมีไลน์อาจารย์ละเดี๋ยวผมหรือว่าโทรโทรเรียนท่านอาจารย์ก็ได้หรือว่าโทรโทรเรียนอาจารย์ได้ครับเดี๋ยวผมไปรีบดูให้
ซึ่งทีนี้ก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วอ่ะกรมราชทัณฑ์ก็หรือทางเรือนจำก็สามารถที่จะเพิ่มช่องทางในการที่จะ ติดต่อระหว่างญาติหรืออาจารย์กับนักศึกษาได้ใช่ไหมฮะเพราะว่า
ครับ ครับ
เทคโนโลยีมันก็ช่วยได้เยอะนะครับมันก็เรื่องโควิดก็จริงๆเราก็ไม่ได้เป็นปัญหาในแง่นี้เพราะว่าอย่างตอนนี้เนี่ยทุกวันนี้ผมก็ยังสอนหนังสือออนไลน์ครับนักศึกษาอยู่ที่ไหนที่ไหนอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
ครับ ได้ครับผม
โอกาสในการที่จะ ทำให้เขาได้มีชีวิตที่ผมคิดว่าเขายังไม่ได้เป็น เขาเขายังไม่ได้เป็น ผู้ที่จะถูกตัดสินว่ามีความผิดนะตรงนี้
ครับ
อันนี้จะจะช่วยอธิบายได้ยังไงครับว่ามีมีทางเพราะว่ามันไม่ได้จะต้องขัดระเบียบอะไรเพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องการปฏิบัติงานใช่ไหมฮะว่าเออหรือว่ามันเป็นเรื่องที่ว่า เออ เราได้เปิดห้องให้หรือว่าเราได้อำนวยความสะดวกให้กับผู้ต้องขังแค่ไหนนะจริงๆเขายังเป็นผู้ต้องหาอยู่แล้วก็เป็นคดีที่ไม่ได้ไปก่อกรรมทำผิดกับผู้ใดอะไรครับ
ก็เป็นว่าในประเด็นเนี้ยประเด็นการเพิ่มช่องทางนะครับในเรื่องการสื่อสารระหว่างญาติก็ดีอาจารย์ก็ดีหรือว่าบุคคลภายนอกอื่นก็ดีผู้ขังเนี่ยผมขออนุญาตรับไว้นะครับแล้วก็จะนำเสนอท่านผู้บัญชาเพราะว่า มันมีส่วนงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็มีการคงจะต้องมีการปรึกษาหรือเพราะด้วยจากว่าเราต้องอิงระเบียบนิดนึงแล้วการดูแลผู้ขังซึ่งซึ่งผู้ขังเนี่ยมีจำนวนมากนะครับก็คือเกินจาก อัตราที่เราความจุของเรือนจำรับได้อยู่แล้วนะมันเกินมาค่อนข้างที่จะสูงเนี่ย มันก็เป็นเหตุทำให้การดูแลมันก็ยากนะครับแล้วก็แล้วก็อีกอย่างเนี่ยมันความทั่วถึงหรืออะไรเงี้ยเรามีมาตรฐานแต่ว่าบางทีอาจจะแบบไม่ได้ถูกใจหรือว่าไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถูกใจใครคนอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าประเด็นเนี้ยผมผมรับรับรับท่านอาจารย์ไว้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปนำเสนอผู้บัญชานะครับแล้วก็ให้ส่วนงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็อาจจะมีการมีหนังสือออกไปหรือ อาจจะถ้ามีแนวทางตกผลึกอย่างไรนะครับเพราะว่าจำนวนผู้ขังอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยผู้ขังระหว่างเนี่ยซึ่งซึ่งยังไม่ใช่นักโทษเด็ดขาดเนี่ยก็มีจำนวนมากครับทั่วประเทศนะครับทั่วประเทศมีจำนวนค่อนข้างจะสูงเลยแหละครับก็ก็
มี มีบางเรื่องที่ ก็อันนี้ก็ฟังจากที่ทนายได้ได้ฟังจากผู้ต้องขังนะครับเล่าให้ฟังเนี่ย
ครับ
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างเช่น ไอ้ สุขอนามัยอะไรเงี้ยนะฮะในเรื่องที่ว่า
ครับ
ทำไมทำไมผู้ต้องขังถึงพูดว่าเขาสามารถที่จะอาบน้ำได้แค่วันละแปดขัน
ครับ
นะครับหรือว่าเรื่องของผ้าอนามัย
ครับครับ
นะครับที่
ครับ
มีผู้ต้องขังบางคนที่ คือพอเวลาที่ถ้าไม่มีคือต้องซื้อเอง
ครับ
แล้วถ้าไม่มีญาติซื้อให้ก็ไม่ได้ก็ก็จะไม่ได้สิทธิ์ตรงนั้นไประยะหนึ่ง
ครับ
นะตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ คือสังคมตั้งข้อสงสัยนะครับโดยเฉพาะยิ่งอย่างผู้ต้องขังที่ไม่ได้รับการปล่อยตัวในลักษณะนี้นะครับแล้วก็หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอย่างตอนนี้มันก็มีภาวะความเสี่ยงที่มีความแออัดใช่ไหมฮะในเรือนจำนะครับอย่างกรณีของคุณรุ้งเองเนี่ยก็ทราบมาว่า
ครับ
เเขาอยู่ร่วมในเรือนจำที่แออัดมาก
ครับ
นะครับแล้วก็คนที่อยู่ร่วมในเรือนจำในในห้องนอนเดียวกันนั้นเนี่ยนะครับก็มีคนที่ทำงานกับผู้คุมนะครับที่ติดต่อกับ
ครับ
ผู้ต้องขังที่อยู่ในเขต กักกันโรคอะไรเงี้ยนะครับซึ่งตรงนี้มันก็จะเพิ่มความเสี่ยงไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคือผมคิดว่าสังคมก็ตั้งคำถามแหละว่าคือเรือนจำเนี่ยมี
ฮะ
ความพร้อมในการที่จะรับมือกับโรคระบาดโควิดในขณะนี้ขนาดไหนเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะครับมีการปิดกั้นไม่ให้คนเข้าไปมากมายอะไรต่ออะไรด้วยมาตรการขนาดนี้แล้วเนี่ยยังเกิดการระบาด ไปถึงผู้ต้องผู้ต้องหาได้นะครับตรงนี้ผมคิดว่า ผมคิดว่ากรมราชทัณฑ์จะต้องมีคำตอบกับสังคมที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ
ครับ ก็ก็ก็ขออนุญาตรับไว้ครับเนื่องจากว่ามันเป็นประเด็นของผู้บริหารนะครับแล้วก็ในรายละเอียดเนี่ยก็อย่างที่ผมเรียนครับ
เรื่องพื้นๆเลยเรื่องสุขอนามัยเนี่ยครับมันมันจริงเหรอฮะทำไมถึงทำไมถึงอาบน้ำได้แค่วันละแปดขันมันเพื่ออะไรครับเนี้ย
ครับ นั้นอันนั้นเดี๋ยว ต้องไปตรวจสอบให้จริงก่อนเพราะว่ามันการบอกต่อกันเนาะมันเป็นการนำมาเล่ากันอะไรเงี้ยทีนี้ในข้อเท็จจริงเราไม่รู้เราคือคือคือ
อ่า เวลามันน้อยเหรอหรือยังไงเป็นเพราะอะไรเลยนะครับหรือความแออัดมันคืออะไรฮะ
นั่นนะครับเนี่ยเนี่ยประเด็น ครับ ครับประเด็นประเด็นประเด็นพวกนี้เดี๋ยวผมขอรับเป็นรับรับเป็นประเด็นไว้แล้วก็เดี๋ยวจะนำเรียนผู้บริหารครับแล้วก็ จะจะอาจจะตอบหรือมีการแถลงเงี้ยให้ท่านผู้บริหารท่านอาจจะแถลงต่อต่อต่อพี่น้องประชาชนอีกทีหนึ่งหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็แล้วแต่แนวทางของท่านอีกทีนะครับแต่ผมเองคือคือในในในประเด็นพวกเนี้ยบางทีเนี่ยในเรื่องการ ดูแลคนหมู่มากดูแลคนจำนวนมากซึ่งซึ่งซึ่งมันก็อยู่ภายใต้ข้อกฎหมายนะครับภายใต้ระเบียบอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นการปฏิบัติมันก็ต้องค่อนข้างที่จะมีแนวทางแล้วก็ต้องให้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 มันมีความเท่าเทียมกันนะครับในเรื่องของการปฏิบัติฉะนั้นเนี่ยฉะนั้นกรมราชทัณฑ์เองเนี่ยผมว่า กรมราชทัณฑ์เองเนี่ยก็ก็รับภาระในส่วนเนี้ยค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับก็อย่างที่ผมเรียนท่านอาจารย์นะครับนอกรอบว่า เราไม่สามารถที่จะปฏิเสธ ผู้ต้องขังซึ่งซึ่งมีคำพิพากษามาแล้ว หรือว่ามีอำนาจ มีเขาเรียกอะไรมีมีคำสั่งมาให้เราขังเนี่ยเราไม่สามารถปฏิเสธได้เราบอกว่าวันนี้เรือนจำเราเต็มแล้ว เราเราจุได้แค่ สองพัน ตอนนี้วันนี้ส่งมาห้าสิบคนเราเราเรารับไม่ได้แล้วเราปฏิเสธไม่ได้ครับเราก็ต้องรับนะครับฉะนั้นเรารับมาในบริหารจัดการใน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 ข้อจำกัดที่เรามีอยู่นะครับอันนั้นก็อันนี้อันนี้เป็นข้อมูลกว้างๆนะครับก็ขออนุญาตกราบเรียนท่านอาจารย์นี้เพราะว่าในเชิงลึกเนี่ยก็คงขอให้เป็นเป็นเดี๋ยวจะนำเรียนท่านผู้บริหารต่อไป
คุณคุณแม่มีมี
ค่ะอยากจะ อยากจะแจ้งกับท่านเลขานะคะว่าเราจะมาขอติดตามคำตอบใน
ครับยินดีครับผมครับ
ในเช้าวันจันทร์สิบโมงเช้านะคะ
ครับครับครับผมครับ
ถ้าวันจันทร์แล้วมันไม่มีความคืบหน้าเลยนะคะพริตยังอยู่ในเรือนจำนะคะไม่ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลเอกชนหรือโรงพยาบาลข้างนอกที่มีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเราก็
ครับ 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 ได้ ได้
เราก็จะมาติดตามคำตอบค่ะ
ได้ครับยินดีครับอาจารย์ครับผมขออนุญาตเรียนเรียนเรียนพี่น้องสื่อมวลชนด้วยแล้วก็เรียนท่านอาจารย์ด้วยครับคือกรมราชทัณฑ์เองก็มีก็มีในส่วนของสื่อในเรื่องของ เฟซบุ๊ก ก็ดีหรือว่าในเรื่องของการ ประสานกับผู้สื่อข่าวเนี่ยที่ช่องทางเราเราจะออกเพจในเรื่องของการ ตอบข้อตอบข้อซักถามอย่างอย่างอย่างวันเนี้ยอย่างวันเนี้ย มีหนังสือมาเนี่ยเราก็เราก็จะประสานรายละเอียดที่เกี่ยวข้องแล้วก็มีการทำข้อมูลชี้แจงออกไปครับที่ที่ที่อาจารย์เคยเคยเห็นในในภาพสื่อมวลชนก็ดีหรือว่าในใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะครับในช่องทางเนี่ยเราเรามีการทำพวกนี้อยู่แล้วครับ
คุณแม่มีอะไรจะถาม
คุณแม่ของรุ้งจะ
หนูอยากจะถามว่า เออเมื่อที่ว่าว่า คือในเรือนจำตอนเนี้ย มันฝ่ายชายนะคะ มันติดโควิดแล้ว แต่ทำไมทางกรมราชทัณฑ์อ่ะทำไมยังไม่ไม่ออกมาเปิดว่าเปิดเผยว่า คือนักโทษติดจริง ต้องให้แบบว่าทางน้องอ่ะ น้องที่อยู่ในเรือนจำน้องอ่ะ ว่า เออ ในเนี้ยพี่จัสตินติดแล้วนะคะ แม่อะไรเงี้ย คือทางเรือนจำยังไม่ยอมออกมาเปิดเผยเลย ต้องให้ทางแม่ทางญาติทางทนายทราบก่อนอย่างเงี้ย
คือคือตรงเนี้ยส่วน
คือเพราะอะไรเพราะเพราะคือต้องการปิด
เขาคือตอนเนี้ยส่วน
ปกปิดหรือเปล่าหรือยังไง
มันมัน มันปิดไม่ได้หรอกครับคุณแม่คือคืออย่างที่อย่างที่คุณแม่เห็นเนี่ยหรือว่าท่านอาจารย์หรือว่าพี่น้องสื่อมวลชนทราบเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะมีการแถลงออกมาอยู่เราจะมีเราจะมีเพจในเรื่องของการชี้แจงทำรายละเอียดอยู่แล้วจากประเด็นมันกระทบกับการดูแลผู้ขังหรือว่ามันเป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องมีการคำตอบอยู่แล้วนะครับตรงนี้เรื่องปิดที่คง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 ไม่น่าใจนี่ครับแล้วก็ถ้ามานอกเหนือจากนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็เป็นเรื่องของการเสนอผู้บริหารเพื่อเพื่อเป็นข้อสั่งการอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ
เพราะว่า แล้วก็ฝ่ายหญิงอีกหนูตอนนี้หนูลูกหนูอ่ะอยู่ ที่ผู้หญิงนะคะน้องรุ้งอะค่ะ
ครับผมครับ
ตอนนี้หนูก็สอบถามทางราชทัณฑ์ไอ้ทางทางเรือนจำนะคะ ว่ามี ดูแลความสะอาดรักษาไงให้น้องปลอดปลอดภัยจากโควิดไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาก็ดูแลอยู่นะ ดูแลความปลอดภัยดูอะไรความสะอาดเรียบร้อย แต่อย่างเหมือนที่อาจารย์ว่า คือน้องเขาบอกอาบน้ำวันละแปดครั้งแล้วก็ตอนนี้ผื่นปวดผื่นขึ้นขึ้นตามตามตัวตามแบบจุดซ่อนเร้นเจ้านะคะ
ครับ ได้ครับ
แม่ก็ ตอนนี้แม่ก็ได้แต่ซื้อยาไปให้เขาเนาะ
ครับส่วนรายละเอียดพวกนี้
ยาพวกยาทาพวกอะไรเนี้ย
ครับผมขออนุญาต
คือจะ
เรียนข้อปัญหาที่ว่าผมรับจากท่านอาจารย์ไปนะครับแล้วก็ทางแม่ไปเนี่ยนำเรียนผู้ผู้บริหารแล้วก็ประสานกับเรือนจำสถานที่ที่ดูแล
อืม
ผู้ที่ถูกขังอยู่นะครับแล้วก็คืออย่างไรก็แล้วแต่ก็อย่างที่บอกครับอย่างข้อจำกัดเราเนี่ยมันก็มีอยู่อยู่อยู่ตรงนั้นแหละครับก็คือด้วยด้วยด้วยภาระที่มันมันมากกว่ามันมากกว่าคือขังได้ สองพัน แต่มารับถึง สี่พันห้าร้อย อะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งเราไม่สามารถที่จะจะจะนี่ได้แต่ว่าเราก็พยายามทำให้ดีสุดนะครับในในบริบทข้อจำกัดต่างๆนะครับก็ก็ขออนุญาตรับไปครับแล้วก็เป็นประเด็นที่ว่าจะจะคงต้อง มีมีมีเขาเรียกอะไรมีข้อแถลงออกมาแล้วก็มีคำตอบให้นะครับ
ก็ฝากตรงนี้แล้วกันว่า
ได้ครับได้ครับยินดีครับผม
เรื่องสุขภาพเขาด้วยนะคะตอนนี้คือน้องเพนกวินแล้วก็น้องรุ้งอะตอนเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
เขาอดอาหารใช่ไหมคะแต่น้องเพนกวินอะเขาเยอะกว่า
ครับ ครับ
คือเป็นสี่สิบกว่าวันแล้วแต่น้องรุ้งนี่สามสิบสองวัน
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้น้องรุ้งอ่ะก็ยังมีอาการตัวแล้วนะคะเริ่มชาตามมือตามเท้าเวลานอนตอนคืนมันก็นอนไม่หลับใช่ไหมคะมันตัวทาตัวชาหมดแล้วตอนเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
คือจะจะทำยังไงกับเด็กจะมีมาตรการยังไงก็คือจะส่งเด็กออกไปรักษาข้างนอกเลยหรือเปล่าหรือยังไง
ครับ ดีใช่ไหม ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผม
คือจะแบบใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะส่งเด็กไปเพราะตอนนี้เพนกวินเยอะแล้ว
ครับ ครับ
นะคะมันก็ตรงนี้เขาคงจะรอไม่ไหว
ครับ
นะแล้วก็จะตามมาด้วยน้องลุงอีกคนนึงอะไรประมาณเนี้ย ก็ยังไงก็ก็ฝากด้วยนะคะ
ได้ครับได้ ครับครับครับ
ฝากดูแลตรงนี้ด้วยนะคะเพราะเราเป็นพ่อเป็นแม่เนาะหัวอกพ่อแม่ก็เป็นห่วงลูก
ได้ได้ครับผมครับเดี๋ยวก็รับไปแล้วก็เดี๋ยวจะ ครับเข้าใจครับ ครับ
นะคะทุกคนมีลูกก็ต้องห่วงลูกนะคะ
ครับ
หวังว่าจะได้รับคำตอบจากท่าน
ครับ
นะคะ ว่าสักวันจันทร์นะว่าจะคือมีมาตรฐานอย่างมีมาตรการยังไงจะส่งเด็กไปวันไหนเมื่อไหร่อย่างเงี้ย
ครับครับ
คือจะไม่ให้เขาอาการทรุดหนัก
ครับ
คือถ้าทรุดหนักลงไปมันก็ไม่ไหวนะคะ
ครับ
หัวอกพ่อแม่นี่มันก็ มันตาย
ครับ
อ่ะ มันตายทั้งเป็นอ่ะ
ครับ
อ่ะเห็นลูกทรมานลูกอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหว
ครับ
ก็ดูแล
ได้
ฝากดูแลตรงนี้หน่อย
ก็อย่างที่เรียนครับเราก็ดูแลเท่าเทียมกันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเป็นรุ้งเป็นเพนกวิน เป็นนายดำนายแดงทุกคน เท่าเทียมกันในเรื่องการให้การดูแลนะครับตามหลักสิทธิมนุษยชนแล้วก็ เราก็ไม่ได้เลือกปฏิบัติไม่ได้ว่าดูแลคนนั้นมากกว่าคนนี้มากกว่านะครับเราดูแลทุกคนเท่าเทียมกันอยู่แล้วแล้วก็ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงผมจะเร่งรัดสารงานครับนำเรียนผู้บัญชานะครับแล้วก็แล้วก็ประสานทางเรือนจำในแห่งที่ควบคุมตัวนะครับแต่ว่าทั่วประเทศเนี่ย มันต้องหนึ่งร้อยสี่สิบสามแห่งนะครับแล้วก็ผู้ขังสามแสนกว่าคนนะครับตอนนี้ก็ภาระค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรยังไงก็ผมขออนุญาตรับไปครับแล้วยังไงเดี๋ยวก็จะมีคำตอบ
ใช่ อืมใช่
ชี้แจงนะครับแล้วก็ให้คำตอบกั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 บแม่แล้วก็พี่น้องประชาชนแล้วก็หลายประเด็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเรื่องเรื่องนี้นะครับอาจารย์ที่ยื่นไว้เนี่ยเดี๋ยวก็จะรีบตอนนี้ตอนนี้ส่งตัวนะครับส่งทางไลน์ให้ผู้บริหารนะครับเดี๋ยวจะได้มีการสั่งการเลย
ขอโทษนะคะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งทางอาจารย์เนี่ยเคยมีการสอบถามถึงว่านักโทษในเรือนจำแต่ละคนโดนคดีไม่เหมือนกัน โดยเฉพาะกรณีที่เด็กๆโดนการเมืองแบบนี้ การดูแลไม่มีการแบ่งแยกหรอกคะว่าว่าควรจะดูแลแบบไหนแบบไหน เพราะเมื่อกี้เห็นท่านเรียนว่าดูแลเหมือนกัน
คือคืออย่างอย่างที่ผมเรียนนะครับผู้ขังเนี่ยมีจำนวนมากอันนี้ผมเรียนในสภาพทั่วไปครับผู้ขังมีมีจำนวนมากอยู่แล้วมากมากกว่ามากกว่าเขาเรียกอะไรมากกว่า พื้นที่ที่สามารถรับได้แต่ว่าอย่างว่าเรือนจำเนี่ยรองรับได้ สองพัน คนแต่ปัจจุบันเรามีถึง สามพัน สี่พัน คนเนี่ยมันมากกว่าอยู่แล้วแล้วด้วยจำนวนเจ้าที่เนี่ยมันมีจำกัดนะครับ ก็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 คือลักษณะของการทำเข้าเทียมกันเนี่ยคือมีมาตรฐานครับ คือมีมาตรฐานอย่างที่บอกว่าอย่างเมื่อกี้พี่ถามว่าอะไรนะครับถามว่าถามว่า
มีการดูแลแบ่งแยกไหมคะ เพราะว่าอย่างเด็กๆเนี่ยความผิดยังไม่ถึงที่สุด
ครับ
ค่ะ แล้วเข้าไปอยู่
ก็เขาเขาเขาก็อยู่ในกลุ่มของผู้ขังระหว่างที่ยังไม่ได้ตัดสินเขาไม่ได้ไปอยู่กับผู้ขังที่ตัดสินเด็ดขาดแล้วหรือเขาก็ไม่ได้ถูก จำแนกให้ไปอยู่กับผู้ขังที่ คดียาเสพติดสองกิโลกรัมเขาก็ไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นครับเขาเขาก็อยู่กับผู้ในกลุ่มผู้ขังที่ระหว่างเพราะเสียงเทพเขา รับผู้ขังระหว่างแล้วก็เป็นกลุ่มคดีที่ที่ไม่ใช่คดียาเสพติดอยู่แล้ว
ขอสอบถามอีกข้อหนึ่งคือในกรณีที่ล้นคุกหรือว่าเจ้าหน้าที่น้อยเนี่ยขออีกข้อเดียวค่ะเอ่อทางเรือไอ้ไอ้กรมราชทัณฑ์เนี่ยมีการประชุมหรือส่งหนังสือชี้แจงให้ทางหน่วยงานศาลทราบไหมคะ
ขออนุญาตครับพี่ ได้เวลาประชุมพอดีพี่
ตรงนี้ในหน่วยงานของกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเราประสานกันอยู่ตลอดอยู่ครับทางศาลก็ดีหรือว่าทางท่านอัยการก็ดีทั้งท่านผู้พิพากษาก็ดีเนี่ยทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยประสานอยู่แล้วครับในกระบวนการยุติธรรมไม่ว่าจะตำรวจอัยการศาลเนี่ยนะครับเราประสานกันอยู่แล้วครับครับผมครับ
ขอบคุณ
ครับครับ
อันนี้อาจจะพอดีเราลงรับไปแล้วจะให้อาจารย์เป็น เบื้องต้น
อ๋อจะถ่ายให้
อันนี้ถ้าเราถ่ายถ่ายแบบ
อาจารย์อาจารย์จะรับไหมครับว่าเพราะว่าอันนี้ผมลงรับไปแล้วหรือว่าจะถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐานครับเดี๋ยวผมจะได้ผมจะนำ
ผมตอนนี้ถ่ายถ่ายไปเรียบร้อยแล้ว จริงๆก็นี่เราก็ถ่ายกันคืนอาจารย์ได้เลยนะ
ก็แล้วแต่
ครับหรือถ่ายรูปไปก็ได้ครับอาจารย์
เอาคืนเอาคืนเอาคืนเลยก็ได้ครับอาจารย์ครับเนี่ยผมก็ลงรับแต่แต่ว่าเดี๋ยวผมเสนอผู้
ครับ
หมายถึงว่าเราเอาคืนเหรอคะ
มาก็คือ ไม่ไม่คืนเอาตัวจริงไปแล้วครับตัวจริงไปแล้วก็คือให้เป็นหลักฐานว่าเนี่ยผมรับไปแล้ว
ไม่ตัวตัวจริงตัวตัวจริงตัวจริงเราเก็บไปแล้ว
อ๋ออันนี้คือก๊อปปี้ใช่ไหม
เข้าระบบแล้วอันนี้ copy ครับครับครับ
โอเค
อ่า
copy ครับ ครับก็ขออนุญาตประมาณนี้กันเดี๋ยวเดี๋ยวมีประชุมของเรื่องโควิดครับผมครับต่อครับก็ก็
ขอให้เร่งเร่งด้วยนะคะ
ได้ครับยินดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเร่งรัดประสานครับ
นะคะฝากฝากด้วยเพราะว่าคือถ้าท่าน ท่านพิจารณาให้เพนกวินได้ไปรักษาตัวข้างนอกเนี่ยเรียนเชื่อว่าท่านจะได้รับความชุ่มเชิญ ชมเชยอย่างมากๆนะคะคำอวยพรซึ่งจะส่งผลให้ทั้งทั้งตัวท่านและครอบครัวเนี่ยนะคะก็จะมีแต่มีแต่ความเอ่อความสุขและความเจริญมากยิ่งขึ้นฝากด้วย
ครับ ครับ ครับครับผมโอเคครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณครับอาจารย์
ขอบคุณครับที่สื่อมวลชนครับขอบคุณ
เดี๋ยวหนังสือเดี๋ยวผมจะประสานไปครับอาจารย์ครับเดี๋ยวเร่ง
คุณแม่มีอะไรฝากบอก ถึงคนอื่นไหมคะ คนที่รอให้กำลังใจ
ก็ขอบคุณนะคะที่พ่อแม่พี่น้องนะคะที่ให้กำลังใจเด็กๆนะคะทั้งเพนกวินและน้องรุ้งนะคะตอนนี้ที่เขาแบบไม่สบายอยู่ก็มีพ่อแม่พี่น้องก็มาคอยสนับสนุนคอยเรียกร้องให้น้องเพื่อจะได้ทานข้าวแล้วออกไปรักษาตัวข้างนอกอ่ะก็ขอบคุณขอบคุณมากค่ะก็หวังว่าพี่น้องก็คงจะไม่ทิ้งเด็กๆนะคะ ค่ะ
มายังไง
ค่ะนี่ก็เป็นช่วง สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีที่คุณแม่ของคุณลุงได้เดินทางมาถึงแล้วก็ทางอาจารย์ก็ได้แจ้งกับรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์เข้ามาให้ข้อมูลนะคะ สิบนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีสภาพของในส่วนกรมราชทัณฑ์แล้วก็ในส่วนการมายื่นเอกสารของกลุ่มเครือข่ายอาจารย์นักวิชาการคอนสก็ได้เสร็จสิ้นโดยที่ทางกรมราชทัณฑ์ก็มีหนังสือตอบรับแล้วก็อาจารย์ก็มีการแจ้งนะคะว่าวันจันทร์จะมาติดตามเรื่องอีกครั้งหนึ่งในส่วนของการยื่นเรื่องที่จะขอให้คุณเพนกวินได้ออกรักษาตัวในโรงพยาบาลมาตรฐานนอกเรือนจำค่ะขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันติดตามในข่าวพลังมดค่ะ